สวัสดีครับ การอยู่ในที่สงบสงบคนเดียวเนี่ยโดยเฉพาะในที่เปลี่ยวๆอย่างในป่าในเขาอะไรแบบนั้น มันฟังดูท้าทายนะครับ ชวนให้รู้สึกกลัวได้ง่ายเลย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันหน่อย โดยดูจากเนื้อหาในภยเภรวสูตรครับ ที่ท่านพูดถึงเรื่องความกลัวความน่าสะพรึงกลัวโดยตรงเลย ประเด็นสำคัญที่เราจะดูกันวันนี้ก็คือ พระสูตรนี้ท่านชี้ว่าความกลัวจริง ๆ นะครับ อาจจะไม่ได้มาจากสิ่งภายนอกนะ อย่างป่าหรือความมืดอะไรพวกนั้น แต่มาจากข้างในเราเอง
ใช่ค่ะ มาจากความไม่บริสุทธิ์ในใจเรานี่แหละ
ครับ ในพระสูตรนี้พระพุทธเจ้าท่านสนทนากับชาณุโสณีพราหมณ์ ถึงความยากนะครับ ความยากที่ภิกษุจะไปอยู่ในป่าอันสงัดได้
ก็คงไม่ง่ายจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ เราเลยจะมาดูกันว่ามุมมองของพระองค์เป็นยังไง และต้องมีคุณสมบัติภายในแบบไหนกันแน่ ที่จะช่วยให้เราก้าวข้ามมันไปได้
ค่ะ ก็เริ่มต้นจากที่ชาณุโสณีพราหมณ์ท่านกราบทูลนั่นแหละค่ะ ว่าไอ้ที่พักที่มันเงียบๆสงัดสงัดห่างไกลผู้คนอย่างป่าเปลี่ยวเนี่ยอยู่ลำบากนะคะ คนทั่วไปโดยเฉพาะคนที่ยังไม่ได้ฝึกจิตยังไม่ได้สมาธิเนี่ยยากมากที่จะมีความสุขอยู่ในนั้นได้
ครับผม
ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ทรงเห็นด้วยตามนั้นเลยนะคะ พระองค์เองตอนที่ยังทรงบำเพ็ญเพียรเป็นพระโพธิสัตว์ ก็เคยทรงคิดเหมือนกันว่า ป่าพวกนี้มันเหมือนจะแบบว่า ดึงใจคนที่จิตยังไม่สงบให้ฟุ้งซ่านไปได้ง่าย ๆ เลย
อ๋อ ครับครับ แสดงว่าจุดเริ่มต้นของการรับมือความกลัวตามแนวทางนี้ ก็คือต้องยอมรับก่อนเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วก็อาจจะมีรากมาจากข้างในตัวเราเอง ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ แนวคิดหลักๆ ในพระสูตรนี้เลยก็คือ ความกลัวหรือที่เรียกว่าภยะ แล้วก็ความขลาดจนขนลุก หรือเพรวะที่เป็นอกุศลเนี่ยนะคะ มันมักจะเกิดจากกิเลส หรือความไม่บริสุทธิ์ภายในของคนที่เข้าไปอยู่ในป่าเองนั่นแหละค่ะ
อือหือ
แล้วเพื่อจะพิสูจน์ว่าพระองค์เองพร้อมที่จะอยู่ในที่แบบนั้นได้หรือยัง ตอนนั้นที่ยังเป็นพระโพธิสัตว์นะคะ ท่านก็เลยตรวจสอบคุณสมบัติในตัวเองอย่างละเอียดเลยนะคะ มีตั้ง 16 ประการแน่
โอ้โหตั้ง 16 อย่างเลยเหรอครับ มีอะไรบ้างครับ พอจะสรุปให้ฟังได้ไหม
ได้ค่ะ ถ้าจะให้สรุปเป็นกลุ่มๆนะคะ ก็คือ 1 เลย ท่านพิจารณาความบริสุทธิ์หมดจดของการกระทำคำพูด ความคิด แล้วก็การใช้ชีวิต หรือที่เรียกว่า กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม อาชีวะนะคะ
ครับ ความบริสุทธิ์ 4 ด้าน
ใช่ค่ะ 2 ก็คือตรวจสอบว่าไม่มีกิเลสที่เป็นอุปสรรคสำคัญสำคัญมารบกวนใจ อย่างเช่นความอยากได้มากๆ หรือราคะกล้าในกาม ความคิดอาฆาตพยาบาท ความเสื่องซึมท้อถอยทางจิตใจ ที่เรียกว่าถีนมิทธะนะคะ
อ๋อครับ ถีนมิทธะ
แล้วก็ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ ความลังเลสงสัยพวกนี้ต้องไม่มี
เข้าใจครับ
และ 3 ก็คือพิจารณาคุณธรรมที่มาช่วยสนับสนุนการปฏิบัติอย่างเช่น ความไม่ยกตนข่มผู้อื่น ความไม่ขลาดกลัว ไม่หวาดหวั่น ความไม่มากๆในลาภสักการะ คือไม่ได้หวังพวกนั้นนะคะ แล้วก็มีความเพียร ไม่เกียจคร้าน มีสติมั่นคง ไม่หลงลืม มีสมาธิตั้งมั่น แล้วก็มีปัญญา ไม่ใช่คนปัญญาทราม
โหฟังดูเป็นการตรวจสอบตัวเองที่ ละเอียดมากๆจริงๆนะครับเพราะพระองค์เห็นว่าตัวเองบริสุทธิ์จากสิ่งเหล่านี้หมดแล้วก็เลยเกิดความมั่นใจอย่างยิ่งที่ในพระสูตรใช้คำว่า ถึงความเป็นผู้มีขนตักโดยยิ่ง
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับครับ
คำนี้เลย คือความกลัวความหวาดระแวงต่างๆ มันหายไปทำให้กล้าที่จะเข้าไปอยู่ในป่าได้
ใช่ครับ
แล้วไม่ใช่แค่มีความมั่นใจเฉยๆนะคะ หลังจากนั้นพระองค์ก็ทรงใช้วิธีแบบว่าเผชิญหน้ากับความกลัวที่อาจจะยังหลงเหลืออยู่อีกโดยตรงเลย
เผชิญหน้ายังไงครับ
คือท่านจงใจเสด็จไปอยู่ในสถานที่ที่ขึ้นชื่อว่าน่ากลัวเลยค่ะ อย่างเช่น อารามเจดีย์วนเจดีย์หรือที่เราเข้าใจง่าย ๆ ก็คือ ป่าช้า หรือโคนต้นไม้ที่คนเชื่อว่ามีเทวดาดุร้ายสิงอยู่อะไรทำนองนั้น
ไปในที่น่ากลัวเลย
ค่ะ แล้วไปในคืนที่กำหนดด้วยนะคะ คือคืน 14 ค่ำ 15 ค่ำ แล้วก็ 8 ค่ำแห่งปักพัก หรือก็คือคืนเดือนมืดคืนเดือนเพ็ญเพื่อกระตุ้นให้ความกลัวมันปรากฏตัวออกมา แล้วจะได้หาวิธีจัดการกับมันค่ะ
โอ้โห การเผชิญหน้ากับความกลัวแบบตรงๆอย่างนี้ฟังดูต้องใช้ ใจที่เด็ดเดี่ยวมากๆแล้วก็ต้องมีสติกำกับตลอดเลยนะครับ แล้วท่านจัดการกับความกลัวที่มันเกิดขึ้นยังไงต่อครับ
วิธีที่ทรงใช้ก็น่าสนใจมากๆค่ะ คือเมื่อความกลัวนั้นมันเกิดขึ้นมา ไม่ว่าจะกำลังอยู่ในอิริยาบถไหน เดินยืนนั่งหรือนอนอยู่ พระองค์จะทรงอยู่ในอิริยาบถนั้นๆ ไม่เปลี่ยนแปลงเลยค่ะ
ไม่เปลี่ยนท่า
ใช่ค่ะ ไม่เปลี่ยนท่า จนกว่าจะสามารถข่มหรือกำจัดความกลัวนั้นให้หายไปได้ ในขณะที่ยังอยู่ในอิริยาบถนั้นๆ เลย คือไม่หนีไม่เปลี่ยนท่าเพื่อกลบเกลื่อนความรู้สึก
อ๋อเข้าใจแล้วครับเป็นการฝึกเผชิญหน้าแล้วก็เอาชนะความกลัวณจุดที่มันเกิดขึ้นเลยจริงๆ
ถูกต้องค่ะ และผลจากการฝึกฝนแบบนี้การชำระล้างกิเลสภายใน แล้วก็การเผชิญหน้ากับความกลัวอย่างต่อเนื่องนี่เองค่ะ ที่ทำให้พระองค์ทรงบรรลุฌานสมาบัติในระดับต่างๆ ได้ แล้วก็ในที่สุดก็ได้บรรลุวิชชา 3 ประการ
วิชชา 3
ค่ะ คือ 1. ความสามารถระลึกชาติในอดีตได้ หรือบุพเพนิวาสานุสติญาณ 2. การเห็นการเกิดการตายของสัตว์ทั้งหลายว่าเป็นไปตามกรรมหรือจุตูปปาตญาณ และ 3. ความรู้แจ้งในการกำจัดกิเลสอาสวะให้หมดสิ้นไป หรืออาสวักขยญาณ ซึ่งอันสุดท้ายนี่แหละค่ะที่นำไปสู่การตรัสรู้นั่นเอง
สุดยอดเลยครับ ฟังแล้วเห็นภาพการฝึกฝนที่เข้มข้นมากจริงๆ แล้วทีนี้หลังจากที่ตรัสรู้แล้วทำไมพระองค์ถึงยังคงเลือกที่จะอยู่ในสถานที่สงัดแบบนั้นอยู่ล่ะครับ ในเมื่อทรงข้ามพ้นความกลัวทั้งปวงไปแล้ว
คำถามนี้น่าสนใจมากค่ะ พระองค์ก็ตรัสตอบชาณุโสณีพราหมณ์ไว้นะคะ มีสองเหตุผลหลักๆ ค่ะ คือ 1. เพื่อการอยู่เป็นสุขในปัจจุบันของพระองค์เอง เพราะถึงแม้จะตรัสรู้แล้ว ความสงบ ความสงัดก็ยังเป็นสิ่งที่เกื้อกูลต่อการดำรงอยู่ของผู้รู้แจ้งนะคะ
ครับผม
และ 2 ก็คือเพื่อเป็นการอนุเคราะห์แก่คนรุ่นหลังค่ะ คือเพื่อให้เป็นแบบอย่างเป็นแนวทางแก่ภิกษุหรือผู้ปฏิบัติในภายภาคหน้า ว่าการอยู่ในที่สงัดแบบนั้นน่ะ มันมีประโยชน์ แล้วก็สามารถทำได้จริงนะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ชัดเจนเลย สรุปได้ว่า การจะรับมือกับความท้าทายในสถานการณ์ที่มันกระตุ้นความกลัว อย่างการอยู่ในที่สงบ หรือความสันโดษมากๆ เนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ความกล้าภายนอกอย่างเดียวนะครับ แต่หัวใจสำคัญเลย คือการหันกลับมาสำรวจ แล้วก็ชำระล้างไอ้ความไม่บริสุทธิ์ ภายในใจเราเนี่ยแหละ ควบคู่ไปกับการเผชิญหน้ากับความกลัวนั้นอย่างตรงไปตรงมา แล้วก็ต้องมีสติมากๆด้วย
ใช่เลยค่ะ ซึ่งพอชาณุโสณีพราหมณ์ได้ฟังคำอธิบายทั้งหมดนี้จากพระพุทธเจ้าแล้วนะคะ ก็เกิดความเลื่อมใสอย่างมากเลย ถึงกับประกาศตนเป็นอุบาสก ขอถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่งไปตลอดชีวิตเลยค่ะ
ครับผมเป็นเรื่องราวที่ น่าประทับใจแล้วก็น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ นะครับ ถึงแม้ว่าเราท่านๆในปัจจุบันอาจจะไม่ได้ต้องไปอยู่ในป่าเปลี่ยวอะไรแบบนั้น แต่การฝึกฝนคุณสมบัติภายในอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงพิจารณาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความบริสุทธิ์ทางกายวาจาใจ การรู้เท่าทัน แล้วก็พยายามลดละความอยาก ความโกรธ ความลังเลสงสัยต่างๆ หรือการฝึกสติสมาธิให้มั่นคง การพัฒนาปัญญาให้เท่าทันอารมณ์ สิ่งเหล่านี้มันจะช่วยให้เราจัดการกับความกังวลหรือความกลัวเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่อาจจะผุดขึ้นมาในชีวิตประจำวันของเราได้ดีขึ้นบ้างไหม อย่างไรบ้างก็น่าคิดนะครับ